สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบค่ะ การแยกตัวประกอบนะคะ อ่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอของสถาบันสสวทใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นการทบทวนจำนวนเฉพาะ และก็ตัวประกอบเฉพาะนะคะสำหรับวันนี้เรามาทวนกันนิดนึงนะคะ ในคำสำคัญที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ คำแรกค่ะ ตัวประกอบทั้งหมด คำที่สองจำนวนเฉพาะ คำที่สามตัวประกอบเฉพาะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ สามคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร อ่ะ เรามาทวนกันนิดนึงนะคะ สมมุติว่าครูยกตัวอย่างจำนวน สิบสอง ขึ้นมานะคะ
คำว่าตัวประกอบทั้งหมดหมายถึงอะไร
คือหมายถึง จำนวนทุกจำนวนที่สามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัว ถูกไหมคะ จำนวนทุกจำนวนที่สามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัว อ่า ซึ่งตัวประกอบทั้งหมดของ สิบสอง มี หก จำนวนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง ซึ่งเลขทั้งหกตัวสามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัวนะคะ ได้ลงตัว นี่คือตัวประกอบทั้งหมด ถูกไหมคะ คำที่สองค่ะจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะนะคะ อ่า เรามาเข้าใจคำนี้กัน จำนวนเฉพาะถ้าเราสังเกตจากจำนวน สิบสอง นะคะ เลข สิบสอง เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะคะ อ่า คำตอบคืออะไรคะ สิบสอง ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สิบสอง เนี่ยมีตัวประกอบมากกว่า สอง จำนวน เขามีตัวประกอบตั้ง หก จำนวนไงใช่ไหม ไม่เป็นจำนวนเฉพาะแน่นอนซึ่งความหมายของจำนวนเฉพาะนั้นก็คือนะจำนวนที่มีตัวประกอบเนี่ย เพียงแค่สองจำนวนเท่านั้น คือเฉพาะหนึ่งและก็ตัวมันเองนะคะเฉพาะหนึ่งและก็ตัวมันเองเท่านั้น ฉะนั้น สิบสอง เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะคะ อ่ะ ต่อไปคำว่าตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรถ้าเราดูจากจำนวน สิบสอง นะคะ ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง คืออะไรบ้าง ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง คืออะไรบ้าง นั่นก็คือเราก็ต้องไปดูที่ตัวประกอบทั้งหมดถูกไหมคะ ว่า จำนวนสิบสองเนี่ยมีตัวประกอบตัวไหนบ้างนะที่มันเป็นจำนวนเฉพาะเราก็เลือกมาถูกไหมคะ นั่นก็คือมีอะไรคะ มีสองกับมีสามนั่นเอง เพราะว่าอะไรถึงมีเป็นสอง สาม เพราะว่าสองกับสามเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะเขาสามารถ เพราะเขาเนี่ยมีตัวประกอบทั้งหมดของเขาแค่สองจำนวน คือหนึ่งกับตัวของเขาแค่นั้นเอง ถูกไหมคะ อ่ะ นี่คือความหมายของแต่ละคำนะคะ ตัวประกอบทั้งหมดจำนวนเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้าง ตัวประกอบเฉพาะนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาแยกตัวประกอบกัน โดยใช้ความรู้ของจำนวนเฉพาะนะคะ โดยใช้ความรู้จากจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ะ มาดูกัน การแยกตัวประกอบคืออะไร คืออะไร การแยกตัวประกอบหมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะ อ่ะ นักเรียนมาดูการเขียนจำนวนในรูปการคูณกันหน่อยก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนะ พิจารณาการเขียน ยี่สิบ ในรูปการคูณค่ะ อ่ะ ยี่สิบ สามารถเขียนในรูปการคูณได้อย่างไร ดูนะคะ ยี่สิบ เขียนในรูปการคูณได้ตัวแรกนะคะ จะได้ว่าเท่ากับ สิบคูณสอง ถูกไหม ยี่สิบ ก็คือมาจาก สิบคูณสอง นั่นเอง เขียนในรูปการคูณได้เป็นแบบนี้ หรือ ยี่สิบ อาจจะเท่ากับ ห้าคูณสี่ ก็ได้ เพราะ ห้าคูณสี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบ เหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่คือการเขียนจำนวน ยี่สิบ ให้อยู่ในรูปการคูณนะคะ จะเขียนแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราแยกตัวประกอบอะค่ะ เราจะไม่ได้แค่ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณอย่างเดียวเท่านั้น แต่การคูณของเราอะค่ะ เลขที่เอามาคูณเนี่ยต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมีการแยกตัวประกอบทั้งหมด สาม วิธีค่ะ ที่เราจะเรียนกันนะคะ มี สาม วิธีคือ หนึ่ง ใช้การคูณ สอง ใช้การหาร สาม ใช้แผนภาพต้นไม้ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ารากไม้นะคะ เราจะมีการแยกตัวประกอบใน สาม วิธีนี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยครูจะสอนนักเรียนในการแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณก่อนนะคะ โดยใช้การคูณกันก่อน วิธีแรกก่อนนะ เอาวิธีเดียวก่อนนะ อ่ะ การแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณเป็นยังไง ดูนะคะ จาก ยี่สิบ เมื่อกี้เลยนะ ยี่สิบ เนี่ย มันมาจาก สิบคูณสอง ถูกไหมคะ และ เป็น ห้าคูณสี่ ก็ได้ ทีเนี้ย อันนี้คือการแบบแสดงจำนวนแบบแสดงการคูณแบบปกติ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราใช้คำว่าแยกตัวประกอบปุ๊บเนี่ย ทุกตัวเนี่ยที่เราคูณออกมาเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไง ดูค่ะ อ่ะ สิบคูณสองเท่ากับยี่สิบถูกไหมคะ ตอนนี้มีสิบกับสองคูณกัน สองเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้วถูกไหม เพราะว่าสองเนี่ยมีตัวประกอบแค่สองตัวคือหนึ่งและตัวมันเอง และสิบเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยังไม่เป็นถูกไหม ถ้าไม่เป็นปุ๊บค่ะ เราจะต้องแยกสิบทันทีนะคะ แยกสิบใหม่ทันที อ่า ซึ่งสิบนี้ค่ะ สิบนี้ค่ะ มาจากไหนคะ สิบมาจากอะไร ห้าคูณสอง เห็นไหมคะ สิบจะแยกออกมาเป็นห้าคูณสองนะคะ คราวนี้เราจะได้รูปแบบการคูณใหม่ค่ะ เป็นห้าคูณสองคูณสอง ตอนนี้ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้วถูกไหม ห้าก็เป็น สองก็เป็น สองคูณห้าคูณสองก็เท่ากับยี่สิบเหมือนกัน เห็นไหม นี่คือการแยกตัวประกอบค่ะ อ่ะ เรามาดูข้างหลังบ้างค่ะ ยี่สิบเท่ากับห้าคูณสี่ถูกไหม อ่ะ ห้าเป็นตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วถูกไหมคะ สี่เป็นยัง ยัง ถูกไหม ฉะนั้นห้าเป็นแล้วเอาลงมาใส่ไว้ก่อนค่ะ เหมือนเดิม สี่ยังไม่เป็น เราต้องแยกสี่อีกทีก่อนค่ะ ให้มันกลายเป็นจำนวนเฉพาะให้ได้ สี่มาจากไหน สี่มาจากสี่คูณสอง เห็นไหม ฉะนั้นเราจะเขียนใหม่ได้เป็นห้าคูณสองคูณสองแทน เห็นไหมคะ ซึ่งตอนนี้ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้วถูกไหม ฉะนั้นการแยกตัวประกอบของเราสมบูรณ์แล้วค่ะ อ่า ฉะนั้นเราจะได้ว่า ยี่สิบนะคะ การแยกตัวประกอบของยี่สิบจะได้เท่ากับห้าคูณสองคูณสอง เห็นไหมคะ เป็นการเขียนยี่สิบในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะคะ การเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ เราจะเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะคะ นี่ก็คือการแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ การแยกตัวประกอบของ สามสิบสอง โดยใช้วิธีการเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบนะคะ ทำยังไง มาดูนะ สามสิบสอง มาจากอะไร มาจากอะไรคูณกัน ก็มาจาก สี่คูณแปด เห็นไหมคะ สามสิบสอง เท่ากับ สี่คูณแปด คราวนี้นักเรียนสังเกตค่ะ ตัวคูณ ผลคูณด้านหลังอะค่ะ ตัวเลขที่คูณกันเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วหรือยัง คำตอบคือยังถูกไหม สี่ก็ไม่เป็น แปดก็ไม่เป็น ฉะนั้นเราต้องแยกสองตัวนี้ใหม่ค่ะ อ่า มาดู สี่เนี่ยแยกเป็นอะไร สี่มาจากไหนคะ สี่มาจากสองคูณสอง เห็นไหม สี่มาจากสองคูณสอง ได้แล้ว ต่อไป แปดมาจากไหนคะ แปดมาจากสองคูณสี่ เห็นไหมคะ เอามาเขียนใหม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะได้ผลคูณใหม่เป็นสองคูณสองคูณสองคูณสี่ เห็นไหมคะ ทีนี้เช็คอีกค่ะ พอบรรทัดที่สองแล้วเนี่ย ทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง อ่ายังมีอีกจำนวนนึงคือสี่ตัวสุดท้ายเห็นไหมคะยังไม่เป็นเลยฉะนั้นทำอีกค่ะตัวไหนที่เป็นแล้วเอาลงมาใส่ค่ะลงมาใส่สอง สองคูณสองคูณสองนะคะเหมือนเดิมแต่สี่ตัวนี้ค่ะเราต้องเปลี่ยนค่ะสี่มาจากไหนก็มาจากสองคูณสองเพิ่มเข้ามาเห็นไหมคะตอนนี้เราได้ รูปแบบของการคูณใหม่แล้วเป็นสองคูณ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 สองจะมีค่าเท่ากับสามสิบสองเห็นไหมคะ อ่าฉะนั้นการแยกตัวประกอบของสามสิบสองจะได้ว่าสองคูณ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 สอง แต่ทีนี้จะมีวิธีเขียนอีกแบบนึงค่ะที่จะทำให้รู้สึกว่าโอ้โห คือสุดยอดเลยอ่ะอ่านะก็คือการที่จำนวนซ้ำๆคูณกันหลายๆครั้งอะค่ะเราสามารถเขียนในรูป เลขยกกำลังได้นะคะเลขกำลังได้อย่างเช่นในข้อนี้เนี่ยสองคูณกันกี่ จำนวนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมสองคูณกันห้าจำนวนนั่นแสดงว่าเราสามารถเขียนเป็นรูปในรูปเลขยกกำลังว่า สองยกกำลังห้า นะคะยกกำลังห้าก็คือการเขียนเยื้องขึ้นไปนะคะยกกำลังห้า ห้าเขียนเยื้องขึ้นไปนะคะตัวเล็กๆด้านบนมุมขวาตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ สองยกกำลังห้านะคะอ่านว่าสองยกกำลังห้าเวลาแปลความหมายค่ะสองยกกำลังห้าคืออะไรก็คือสองคูณกันห้าครั้งนะคะเห็นไหม เราจะตอบได้อีกอย่างหนึ่งคือสองยกกำลังห้าเนี่ยจะดูแบบเออมีอะไรอะไรขึ้นมาเลยนะดังนั้นสามสิบสองสามารถแยกตัวประกอบได้ว่าอย่างไรก็คือสามสิบสองเท่ากับ สองยกกำลังห้านั่นเองเห็นไหม พอจะได้ไหมคะอ่ามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ การแยกตัวประกอบของสี่สิบแปด โดยใช้การเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบนะคะอ่า สี่สิบแปดมาจากไหน ก็คือมาจากแปดคูณหก แปดคูณหก แปดกับหกเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังไม่เป็นถูกต้องไหมคะฉะนั้นทำต่อค่ะ แปดค่ะแยกเป็นอะไรได้บ้างคะแปดมาจากสี่คูณสองถูกไหมสี่คูณสอง หกก็ยังไม่เป็นแยกได้เป็นอะไรคะสามคูณสองได้หก อ่าเราเอามาเขียนใหม่ได้เป็นสี่คูณสองคูณสามคูณสองเห็นไหมคะ คราวนี้ค่ะ บรรทัดที่สองของเราที่ได้มา เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดหรือยังคะ ยังถูกไหมมีอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาสี่เห็นไหมคะ ฉะนั้นเราต้องแยกสี่อีกค่ะ อ่าสี่มาจากไหนมาจากสองคูณสองถูกไหมแยกได้เป็นสองคูณสอง ดังนั้นเราเขียนเพิ่มไปค่ะสองคูณสองแล้วก็คูณต่อค่ะคูณสองคูณสามคูณสองเห็นไหมคะ สรุปแล้วเราจะได้คำตอบของการแยกตัวประกอบของสี่สิบแปดว่าสองคูณสองคูณสองคูณสามและคูณสองเห็นไหมคะทีนี้ถ้าอยากให้มันดู ดีสักหน่อยนะคะ ก็คือทำให้เป็น เลขยกกำลังซะ เห็นไหมคะอ่าเรามีสองซ้ำกันกี่ตัวคะ มีสองซ้ำกันสี่ตัว แสดงว่าเราสามารถเขียนได้เป็นสองยกกำลังสี่นะคะ สองยกกำลังสี่ แล้วก็คูณอีกสามเพราะว่าสามเขาไม่มีไม่มีพวกนะ ก็คือแต่ก็ต้องเอามานะ ห้ามทิ้งเข้าไปนะ ก็คูณสามอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้น ตัวประกอบการแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ สองยกกำลังสี่คูณด้วยสาม อ่าพอจะได้ไหมคะ ไม่ยากนะ ค่อยๆทำไปทีละบรรทัดนะคะ อ่ะมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าเรามาช่วยกันคิดนะคะ การแยกตัวประกอบของ เจ็ดสิบสองอ่าเจ็ดสิบสอง มาจากอะไรคูณกันนะคะเจ็ดสิบสอง มาจาก เก้าคูณแปดเห็นไหมคะเก้าคูณแปด ทีนี้ค่ะเก้าและแปดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยัง ฉะนั้นต้องแยกอีกค่ะ แยกอีก อ่าเก้าก่อนค่ะเก้าแยกได้เป็นสามคูณสามเห็นไหม แปดแยกได้เป็นสองคูณสี่ได้บรรทัดใหม่แล้วเป็นสามคูณสามคูณสองคูณสี่ คราวนี้บรรทัดที่สองของเราเป็นจำนวนเฉพาะทุกจำนวนหรือยัง คำตอบคือ ยัง นี่มีตัวนี้มีสี่อีกตัวหนึ่งนะคะ แยกอีกค่ะถ้างั้นอ่าตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเอาลงมาค่ะเขียนเหมือนเดิมสี่ค่ะแยกอีกค่ะสี่คือสองคูณสองถูกไหม เขียนเพิ่มเข้าไปค่ะตอนนี้เราได้ ใหม่เป็นสามคูณสามคูณสองคูณสองคูณสองเห็นไหมคะ อ่าทีนี้เราเขียนให้มัน ดูโปรนิดนึงค่ะอ่าเขียนเป็นเลขยกกำลังอ่า สามคูณกันกี่ตัวคะเห็นไหมมีสามสองตัวถูกไหมฉะนั้นสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ว่าสามยกกำลังสองมีสามคูณกันสองตัวเห็นไหม คูณกับสองค่ะ สองมีกี่ตัวคูณกันทั้งหมดสามตัวฉะนั้นเขียนได้เป็นสองยกกำลังสาม ได้คำตอบว่า สามยกกำลังสองคูณสองยกกำลังสามอ่านี่คือการแยกตัวประกอบโดยการใช้การคูณนะคะใช้การคูณนะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะคะก็คือการเขียนแสดงจำนวนนั้นให้อยู่ในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราใช้วิธีการคูณนะคะเราใช้วิธีการคูณในครั้งต่อไปเนี่ยครูก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้วิธีหารแล้วก็การใช้แผนภาพ ต้นไม้หรือว่ารากไม้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะงานที่ครูจะมอบหมายนักเรียนทำคือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะคะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าสิบสองกับหน้าสิบสามนะคะ อ่ะดูตัวอย่างนะคะในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะมีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะตอนที่หนึ่งครูยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่งนะ เอ่อ คำถามคือการแยกตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่เพราะอะไร นักเรียนก็สังเกตดูนะคะว่าถูกต้องไหม เช่นข้อหนึ่งนะคะ สิบสองเท่ากับสองคูณหก อ่า เป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องหรือยัง คำตอบคือไม่ถูกใช่ ไม่ถูกต้องใช่ไหม เพราะอะไร เพราะหกเนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเลย ถูกไหม หกเนี่ยยังแยกได้อีก ฉะนั้น ผิดนะคะ ข้อนี้ ต่อไป ในตอนที่สองเนี่ยจะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้แยกตัวประกอบเองค่ะ แสดงวิธีทำการแยกตัวประกอบเองเลยนะคะ เนี่ยตัวอย่างนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้นะคะ ใช้วิธีการคูณนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ลูกศิษย์ครูเก่งอยู่แล้ว ทำได้แน่นอนนะคะ สู้ๆค่ะ เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งไลน์ ส่งงานนะคะ มายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะ สำหรับวันนี้ครูทรายต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ